นี่ค่ะ อันนี้เป็นก้อนที่บ่าวแจ็คเพิ่นเฮ็ดเองเนาะค่ะ สังเกตว่าสีก้อนก็สิบ่งามดอกพี่น้อง ลองเอามาเปิดเบิ่งซื่อๆเนาะค่ะ ประมาณสิบก้อนนี่ล่ะ ก็บ่ได้ไปเอาก้อนใหม่มา อืม ป๊าดพี่น้อง อย่าว่าจั่งซั้นจั่งซี้ค่ะ คือลืมเห็ด มาเอ็มสิพาไปเบิ่ง พากัน
เก็บเห็ดครับ
พากันมาแต่นาค่ะพี่น้อง จนดึกดื่นมืดค่ำคักแล้ว <laughs> เว้ากันอยู่เดะว่ามื้อแลงต้องพอเก็บเห็ดพอดี อืม
เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งครับ โอ้
เบิ่ง นี่ค่ะ เห็ดจนว่าใหญ่ ไปแต่นา ลืมคาวว่าอั่นเห็ดมันพอเก็บแล้ว เบิ่งแหน่ เนี่ย หลายอยู่เดะ อืม ออกดอก
บานแล้วครับ
บาน โอ้ย ตอนนี้น่าจะประมาณสี่ทุ่มแล้วค่ะ สี่ทุ่มกว่าๆแล้ว หัวแต่มาแต่นาเดะนี่พี่น้อง ก็เลย อู้ เราบ่ได้เบิ่งเห็ดจักเที่ย บ่คิดว่าสิใหญ่ปานนี้ เอา เอาหยังมาวางล่ะบ่แจ็ค เดี๋ยวเด้อ แป๊บหนึ่งเด้อ นี่ เอาตั้งไว้ข้างหน้านี่แหละ พี่น้องเพิ่นเห็นนำเลย เนี่ย มีประมาณจักก้อนบ่แจ็ค
ที่เปิดไม้นี่ก็สิบก้อนนะครับ
นี่ค่ะ อันนี้เป็นก้อนที่บ่าวแจ็คเพิ่นเฮ็ดเองเนาะค่ะ สังเกตว่าสีก้อนก็สิบ่งามดอกพี่น้อง บ่าวแจ็คเปิดสูงโพดนะนี่ นี่เปิดอยู่ช่วงที่นะ
อันนี้เปิดตามตามปมมันนะครับ
อ่า เอ็มสิเก็บเลยเด้อค่ะ ดอกมันก็อันนี้แล้ว เอ้า บ่ค่อยออก ทางนี้ก็บ่ออก อืม นี่จ้ะ เชื้อมันบ่ค่อยเดินดอกพี่น้อง
ช่วง ช่วงบ่มบ่มช่วงนั้นเป็นช่วงหนาว
เป็นจั่งซี้
หนาวจัดพอดีนะครับ
นี่ค่ะ อืม ก้อนเห็ดที่บ่าวแจ็คเฮ็ดเอง คือฟางกับฟางสับ สับเอาเนาะค่ะ บ่ได้มีเครื่องปั่นเครื่องบด หลายคนเพิ่นก็ถามอยู่ว่าช่วงนี้น้องเอ็มบ่ได้เฮ็ดเห็ดแล้วบ่ อั่น ก็เฮ็ดอยู่พี่น้อง แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดหลายเนาะค่ะ อันนี้บ่าวแจ็คเพิ่นอัดก้อนเองแล้วก็เลยลองเอามาเปิดเบิ่งซื่อๆเนาะค่ะ ประมาณสิบก้อนนี่ล่ะ ก็บ่ได้ไปเอาก้อนใหม่มา อืม <laughs> ลืมคาวเห็ด จนว่าอั่นยังสิพากันอาบน้ำนอนเสย บัดคิดพ้อแนวใด อ๋อ บ่าวแจ็คเข้ามาส่องเบิ่งหั้นเนาะ
เข้ามาเบิ่งเห็ดทุกมื้อนะครับ <laughs>
เข้ามาส่องเบิ่ง เลยว่าป๊าดเราลืมเก็บเห็ด
พอดีมาแต่นาดึกครับ
มื้อนี้ดึกกว่าทุกมื้ออีกเนาะ เข้ามาดึกกว่าทุกมื้อเลย เก็บใส่กันไปนี่ล่ะ จะมีอยู่ข้างล่างบ่หลาย นี่ข้างนี้
นี่ก็บ่าวแจ็คก็ทดลองเฮ็ด ทดลองไปก่อนครับ ก็ยังบ่ทันได้ลงโตปานใดเนาะครับ
อืมเฮ็ดไว้ก็พอได้กินพี่น้อง ออกนี่จ้ะ ก็บ่ได้แม่นแบบว่าหลายขนาด จนได้ขายเนาะค่ะ เนี่ยคันผู้ใดอยากเฮ็ดก้อนเองลองเบิ่ง มันก็ออกอยู่ ออกพอประมาณเนาะค่ะ ทดลองเบิ่งพี่น้อง มันมีหลายสูตรเลยเด้อจ้ะอยู่ใน YouTube หลายสูตรที่เพิ่นเฮ็ดคลิปสอนไว้เนาะค่ะเงียบแฮง เพิ่นพากันนอนเบิดแล้วมั้งเนี่ย
<laughs> ดึกแล้วนะครับ เรายังพากันเก็บเห็ดเสยอยู่เนี่ย <laughs>
โอ้ย น่าจะเบิดแล้วค่ะ
โอ้ ได้
สิบก้อนมันบ่พอจะ
เกือบเต็มตะกร้าอยู่ครับประมาณสิบก้อนนะครับ
ให้มันแห้ง
เดี๋ยวจะพาเบิ่งก้อนนี้ครับ ก้อนน้อยครับนี่
ก้อนอีหยังคือเป็นตาฮักเลยเบิ่งพี่น้อง
นี่ครับ
ก้อนเห็ดมินิบ่
<laughs> นี่ดันออกมาแล้วครับ
เบิ่งเทียบกับมือเอ็มนี่ ก้อนแค่นี้เองเด้อค่ะ
อันนี้ฟาง ฟางเหลือนะครับ ก็เลยลองอัดเบิ่งนะครับ
น่ารักขนาดนี้ อืม หลายเติบ ให้ยายลำหนึ่งไปกินป่าอ้อยบ่ ช่วงนี้ยายลำเพิ่นก็ไปตัดอ้อยทุกมื้อเด้อค่ะ นี่ล่ะ
นี่แหละครับ
นึ่งเห็ดไปแล้วก็กินกันหลายๆคน ยามตัดอ้อยพักเที่ยงแล้วเมื่อยๆเนาะ ก็แซ่บเดะเนาะ ตำบักหุ่งขึ้น เอา เอ็มก็สิเอาไปตัดขา แล้วก็เอาใส่ตู้เย็นไว้ให้แม่เนาะค่ะ อืม หลายเติบอยู่พี่น้อง
ได้หลายอยู่ครับ
<laughs> ย เป็นคันบ่ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งก็เสียดายเนาะบ่แจ็คเนาะ
เสียดายครับ
เสียดายจ้ะก็เลยอยากให้เบิ่งเนาะค่ะนี่ล่ะได้ส่ำนี้ล่ะเห็ดสิบก้อนเนาะ
ก็
สิประมาณ บ่ถึงสามโลดอก
ครับ
จ้ะนี่ค่ะประมาณนี้เด้อค่ะ
ก็ก็มีหลายคนเพิ่นก็ ทักเข้ามาอยู่ครับ ว่าวิธีเฮ็ดแบบใดอิหยังซี้เนาะครับ ก็ถ้าติดตามเบิ่งบ่าวแจ็คเนาะครับในช่องบ่าวแจ็คเขยขอนแก่นนะครับเดี๋ยวก็สิพาพาเฮ็ดแบบนี้แหละครับ
แม่นค่ะ
ก็บ่าวแจ็คก็สิทดลองให้แบบให้ลงโตดีๆก่อนนะครับนี่ จั่งสิมาพาพี่น้องเฮ็ดเนาะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ
จ้ะ คือของเรานี่จะบ่ได้เน้นแบบว่า ต้องเฮ็ดขายเฮ็ดหยังพี่น้องแต่ว่าอยากจะพาพี่พาน้องเฮ็ดเพื่อให้รู้ผู้ใดมีวัตถุดิบมีฟางมีเชื้อเห็ดที่หาได้ง่ายๆสิได้เอามาลองเฮ็ดตามได้เนาะค่ะ
ครับ
บ่ได้หวงบ่ได้แบบว่า โอ๊ยเฮ็ดเป็นแล้วบ่อยากบอกหรือหยังบ่เดะค่ะพี่น้องเพราะว่าหมู่เอ็มบ่แม่นฟาร์มเห็ด มืออาชีพบ่ได้เฮ็ดเห็ดขายอยู่แล้วเนาะค่ะก็เลย อยากจะแบ่งปันนั่นล่ะค่ะเดี๋ยวรอติดตามเบิ่งเนาะพี่น้อง
ครับ <laughs>
เอานี่ล่ะค่ะเดี๋ยวเอ็มสิเอาเห็ดไปใส่ตู้เย็นไว้เนาะค่ะจั่งใดคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้เนาะค่ะพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้ายามอั่นหูแจ้งตาใสเนาะยามเช้าๆพู้นล่ะค่ะ
ครับ
คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ล่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายไป หลายเติบอยู่นี่เนาะ